บ่นักบ่
โดย
อืม
เป่าธรรมดา
อืม โอ้ยเอาน้ำฮ้อนบนเตียงเลย
หมดเลย
อืมแต่ว่าเหี่ยวเหี่ยวตลอดเนาะ
แล้วกินข้าวกินน้ำได้บ่
กินข้าวกินชะน้อย
อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ในตอนเช้า ของวันจันทร์พี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่าวบุญสาละวันพร้อมด้วยลุงจันทร์เนาะพากันมาแต่เช้าเลยมื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ย อ่ามาหับทางแม่น้องวิ แล้วก็ทางแลมโบ้พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเช็ค หรือว่าไปตรวจอยู่คลินิก เซโปนพี่น้องเอ้ยเนาะคลินิกลาเวียดที่ว่าทางลุงจันทร์ได้พาน้องต้นกล้าบ่าวเตียงได้พาน้อง อ่าเทพเนาะพอน้องเทพมารักษาหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะที่พาน้อง อ่าแม่น้องวิไป ตรวจเนาะแล้วก็ไปเพิ่ม วิตามินบ่พี่น้องหยังเนาะให้หมอเพิ่นดูแลหั่นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเพื่อเฮ็ดให้ แม่น้องวิเพิ่นสิสิมีแฮงมีเหือมีแฮงขึ้นกว่าเก่าหั่นนะพี่น้องเอ้ย บ่อยากให้เรา ทรมาน ไปกว่านี้เนาะ เห็นแล้วก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า แบบมันสุดๆนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะมันจักสิว่าแนวใดเนาะ มีแต่นอนรอ วันเนาะพี่น้องเว้าไปก็ได้ มันก็เห็นแล้วก็สงสารเนาะทั้งแม่ทวัลรัตน์เพิ่นก็เลยให้ทางบ่าวบุญนี่แหละเนาะเป็นสะพานบุญให้พาแม่น้องวิเพิ่นไป เพิ่ม น้ำเกลือบ่หรือว่าให้หมอดูแล จักหน่อยจักเล็กจักหน่อยก็ยังดีหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะพอซอยได้เพิ่น เล็กๆน้อยๆก็ยังดีแม่เพิ่นว่าเนาะ แล้วก็สิพาทั้งแลมโบ้ไปเลยแม่เพิ่นโทรมาอ่าแชตมาของเช้าเนี่ยว่า กวดให้แลมโบ้ได้เด้อว่าซั่นเนาะแลมโบ้ก็ไอ อ่าตลอดเลย สองอาทิตย์แล้วถามเพิ่นว่านี่ก็ได้ ไอเจ็บเบิดท้องเบิดไส้นี่พี่น้องเอ้ย พอดีได้จะพาแลมโบ้ไปเลยพี่น้องเอ้ยเนาะไปกวดเบิ่งนำกัน ว่าเป็นจังไดแหน่เนาะ เอาก่อนอื่นนะพี่น้องเด้อ ขอกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะพบพ้อพบเจอกันอีกคือเก่ากับช่อง YouTube ประวุนสาละวันพี่น้องเอ้ยขอบคุณคนขอบมุขขอบใจทางแม่ทวัลรัตน์อีกครั้งหนึ่งเนาะแล้วก็ขออนุโมทนาบุญนำที่สุดสวยทาง แม่นางวิเนาะขอให้ได้บุญได้กุศลหลายหลายได้แม่เด้อให้ครอบครัวของแม่ จงอยู่ดีมีแฮง หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองที่ซอยคน อ่า ป่วยเนาะซอยคนทุกข์คนยากตลอดมาพี่น้องเอ้ย เอามื้อนี้บ่าวบุญก็ซื้อเสื้อผ้าเนาะซื้อส่งซื้อเสื้อซื้อแพมเพิร์ส มาให้ทาง ป้าน้องวิเปลี่ยนให้แม่น้องวิเนาะให้มันอาบน้ำหอมพี่น้องเลย เพราะว่า อ่าบ่าวบุญมาว่านี่ก็ขอขอโทษขออภัยพี่น้องให้มันย่างเข้าไปก็จน อ่ากินมันแห้งนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าโดยความสะสมของกิน ฉี่กินเยี่ยวว่าพี่น้องเลยเนาะมันก็ขอขอโทษขออภัยพี่น้องเลยเนาะ ก็สุดๆแหละเนาะแต่วันนี้ก็จะให้ทางแม่เพิ่น อ่าป้าน้องวิเพิ่นอาบน้ำให้แม่น้องวิเพิ่นเนาะ ส่วนน้องวิไปเอาหำไปเฮียนพี่น้องเลยเนาะ ไปอยู่ทางเฮือนป้าอีกคนนึงไปเฮียน หัวมันไก่โรงเฮียนทางนั้นว่าซั่นซะ ก็เลยมาเอาพ่อน้องเพิ่นเนาะ ไปโอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวติดตามรับชมกันพาแม่น้องวิไปคลินิกลาวเวียดสิเป็นจังไดนั่น ติดตามชมกันเนาะไปพี่น้องเอ้ย อ่ะสบายดีบาลัมโบ
เฮ้ยสบายดี
อ่าเอาปูสาดไปก่อนเด้อ ปูสาดทางหลังรถนั่นแหละ
นะ
อ่าเดี๋ยวเอาอันนี้ให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าปูพากันนั่งเบิ่งบ้านน่ะมันบ่ไกลเนาะ
เนอะ
สิโพนใกล้นึงพี่น้องเอ้ย อืม พับครึ่งหนึงก็ได้ปูก็ได้ นั่งสามคนก็
โอ้
<laughs> กินข้าวแล้วบ่
ไม่ได้กินเลยกินบะลง
กินบ่ลง
เลย
โอ้ยเนาะ กินข้าวก็บ่ลง
สองอาทิตย์นี้แรกเป็น
อืมไปไปไปเดี๋ยวสิพาเพิ่นไปตรวจเลยให้หมอจัดยงจัดยาให้คักแน่ อ่า อ่าได้แล้วเอาโลดทำนั้นละ ไปแล้วครับพับขึ้นได้เอาไปครับจบ เออ เอา ขาปาก อ่าไปหาแพทย์หาหมอเพิ่นให้ ปิด เนาะ
เนาะ
อ่าเพราะว่า ย่านเชื้อโรคไปเพื่อแพร่คนอื่นเนาะหรือว่าย่านโรคเข้ามาติดต่อเฮาก็มี
เนาะ
มันมีหลายอย่างหลายอยู่หมอ อ่า อันนี้ไว้ให้ป้า น้องวิเพิ่น แต่เช้ามายังบ่กินข้าวเลยเนาะ
ไม่ได้กินเลย
อืม
กินบะลง
อืม บ่ลงเนาะ อืมจะไปเบิ่งพอละ ทางหมอเดี๋ยวเพิ่นสิซื้อข้าวกับน้ำมาให้กิน มากินข้าวเจ้าเนาะ ข้าวเจ้ามันอ่อนแน่กินง่าย
บ่มักข้าวเจ้ามักแต่แบบว่ามักมักไหม้อย่างนี้กินนี่นี่
ของไม้พิษได้
ผิด
เออ เอ็น ไอ กินของไม้พิษ
เนาะ
อ่าอย่างเช่นหมากไม้ที่เป็นยางแห้งพิษ เป็นยางมันมีพวกไม้เป็นยางเป็นยางอะพิษมะม่วงก็พิษ อ่าเป็นไอบ่เซาได้
ได้
เรื่องไอเนี่ยเฮากินบ่บ่คาร่ำแห้งพิษแห้งไอตลอด
น้ำหวานน้ำหวานก็บ่กินเหรอ
<laughs> อ่า โอ้น้ำหวานแห้งกระเตกบ่กินนะ
เออน้ำหวานเรากินหางกระแตกอีกมันไอ
อืม อืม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  เดี๋ยวนะบ่าวบุญเอาอันนี้มาให้เดี๋ยวไปใส่ให้แม่กันได้ ส่งเสื้อเด้อใส่ตัวใหม่แล้วเลย
เด้อ
อ่าส่งกับเสื้อเปลี่ยนใหม่แล้วเลย
เด้อ
แล้วก็แพมเพิร์ส อ่าแกะให้เราใส่อันหนึง
เด้อ
แล้วก็ที่อันนี้ก็หิวไปนำเด้อ
เด้อ
หิวไปเปลี่ยนเราอยู่หกหมอ ให้แม่เราอาบแล้วป้าเราอาบแล้วก่อน อืม อ่ะโอเครอถ่ายก่อนแป๊บนึงเป็นยังไง
เดี๋ยว
ไปแล้วหรอบ่
เนี่ย
ใส่ใส่แล้วบ่ใส่เสื้อก่อน
บอลในนี้ชมเชย
เปลี่ยนส่งเป็นเสื้อให้ก่อน
กดโคเพียยาว
แพมเพิร์สใส่แล้วบ่
ยัง
ยัง
แก้แก้แก้นี่นี่แพมเพิร์สนี่
เพิ่นเพิ่นใส่เปลี่ยนเสื้อใหม่ให้เพิ่น
นี่ใช่ แม่บอกว่าตัว
เอ่อ
จะหมดตัวตัว
ออกไปโรงแพทย์โรงหมอไปเบิ่งก่อนมีอันติดอันนั้นบ่แหละพี่น้องเนาะ
จะได้ลองมา
ใช้ส่งเสือใหม่เพิ่นเด้อ
อ่า
อืม
จะจะกดทำไมเยอะทำไมเลย
ย้อนพี่น้องจอยกันไป
อืมเห็นแล้วครับพี่น้องเนาะ อ่ะรอถ่ายเพิ่นใส่ก่อน อืม
น้องห้อง เอ่อใหญ่ว่าเพิ่นขึ้นมาทางพูดพี่น้องเพราะว่า
ใส่แพมเพิร์สไปก่อนพี่น้อง
บ่ได้เบิดหน้าฝนแต่ก่อนพุ่นแหละเนาะจัง
ตัวน้อยจอย
พี่น้องจังเอา เอาลง
อืม
แต่ว่า
อืมเราก็ดึงส่งขึ้นเองได้อยู่เลยพี่น้อง
อยู่เรือนน้องเพิ่น
เราดึงขึ้นได้อยู่เนาะ
คอย
อืม เราดึงส่งเองขึ้นได้อยู่ อ๋อ มันจะกระดูก อืมจะส่งเสียไม้มันหอมมาได้บ่เนี่ย อืม
ผู้ชายเลย
คือผู้สาวเลยบ่เนี่ยเนาะ อืม เออแขนเพิ่นกระติ้งมันก็ดึงส่งเองเองได้เนาะ
โดย
อืม อืม เอาหมอนอันหนึ่งเด้อ หมอนอันหนึ่งไปให้เราหมุนอยู่รถ แม่น้องวิ แม่น้องวิเอ้ย
เออ
เฮาสิพาเจ้าไปหาหมอเด้อ
เออ
ไปบ่
ไป
ไปเนาะ อืม อืม ไปให้หมอเพิ่นใส่ยาให้เนาะสิได้มีแฮงเนาะ
เออ
อืม อาบน้ำแล้วมีแฮงบ่
ไม่แห้ง
มีแฮงอยู่เนาะ
อืม
อืม จื้อเฮาได้อยู่บ่ เฮามาหาน้องวิเลยเอาขนมเอาข้าวเข่ามาให้น้องวิเลยน่ะเอานมมาให้น้องวิเลยจะจื้อได้บ่
สู้
อืมจื้ออยู่เนาะ
เออ
อืม น้องวิไม่ใช่น้องวิ
น้องวิมันไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนเออแล้วก็จื้อได้เบิดได้พี่น้องเอ้ย เออ ให้เขา มื้อนี้เฮาสิพาไปเจ้าไปหาหมอบ่าวแลมโบ้ก็ไปเอื้อยเจ้าก็ไปเด้อ
เออ
อืม อืมอืมอืม อืม <laughs> ไปหมอเพิ่นเบิ่งให้เนาะ
อืม
บ่ได้เมื่อยบ่ตอนนี้เมื่อยบ่
บ่เมื่อย
บ่เมื่อย
เออ
อืม ยังสู้อยู่เนาะสู้ๆเนาะ
เออ
เออ อยากกินอยู่บ่ข้าว
กิน
อยากกินบ่ หิวข้าวอยู่บ่ตอนนี้ หิวข้าวบ่ เอ้ยเอ้ยอยากกินข้าวอยู่บ่ <laughs> อืม บ่ปากบาดนี้พี่น้องเอ้ย เรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย
อ่าไปซะเนาะไปโรงหมอไป
โดย
อุ้มเพิ่นไปเลย อืม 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 ไป หนักอยู่บ่ล่ะบ่
เบา
ฮะ
เบา
บ่หนักบ่
โดย
อืม
เบาธรรมดา
อืม โอ้ยอาบน้ำหอมห่วยพี่น้องเอ้ย
โดย
อืม
ได้
อืมอืมอืม อืม เออให้เพิ่น ให้พิงก็ได้บ่ นอนลงบ่ อืม อืม
ไปบอกว่า
อืม
โอเค
ไปอันอันไปแลมโบ้ผู้เดียวบ่หรือว่าให้อันป้าไปนำ
ไปไป ไปนำเลย
ไปนำเนาะ
ผู้หญิงเพิ่นสิถนัดกว่านะ
อืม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 
มันบ่
เวลาอัน
อืม
อ่าเพิ่นขี้เพิ่นเหี่ยวเนาะ
แม่น
เนาะ
อ่า มือเรานี่เฮ็ดเป็นแบบนี้เลยนี่เนาะ
จ้องเลยนะ
อืม อืม
หากเวลาเมื่อกี้นี่ซ่อมเบิ่งป้าเราใส่แพมเพิร์สแล้วแล้วเราใส่ส่งแล้วดึงส่งขึ้นเองนะ
เออได้อยู่
อืม
อืม <laughs> ได้เนาะให้ไปเพิ่นให้ไปใส่นิ่นพวกวิตามินนี่แหละ เนาะ
เนาะ
เอ่อใส่น้ำเห็นน้ำยาหั่นแหละวิตามินให้เพิ่น ไอ้ตัวที่ว่ามันบำรุง
อืม
เพราะว่าเราขาดสารอาหารเบิ่งคนนี่พี่น้อง
อืม
เนาะหลายปี มื้อนี้เรากินข้าวแล้วบ่
มื้อนี้นะ รู้จักน้ำปลา
อ่า มีแต่ผู้เดียวนี่นะเบิ่งเนาะ
เลย
เออเราก็จนป้าฮอดผัวพี่น้องเอ้ย เออเราว่า ผัวบ่อยากเบิ่ง
อืม
ผัวบ่อยากเบิ่งน้อง
อืม
แล้วก็ไปเอาเมียใหม่แล้วเราว่ะ
อืม
<laughs> เออทำเอาลูกเอาผัวนั้นทำมาอยู่พี่นั้นเอาเรา มันไปอยู่เฮือนผู้เฮือนผัวเราบ่ไป เนาะเราก็โอ้มีความฮักต่อน้องต่อนุ่งอีดีอันป้าน้องวิเพิ่นนี่พี่น้องเนาะ
ได้บุญหลาได้ป้าเพิ่นเนาะ
เออ อันนี้ได้ฉันน้องเนาะน้องในใส่ที่ป้าที่ทิ่มก็ บ่มีไผเบิ่งแล้วเด้นี่พี่น้องคันเราบ่เบิ่งเนาะ
อืม
อืม เออ
ถามว่าน้องบีไปไสไปเรียนเหรอ
อืมเพิ่นเว้าได้อยู่บ่
ลองถามแล้วเบิ่ง
โดยสบายดี
ไปเลยเป็นก็หอย
น้องวีไปไสแหละ
ไป
อืม
น้องวีไปไสมื้อนี้
อืม อืมไป เรียน
เข้าโรงเรียนแล้วโอ้ <laughs> กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
จะจะดาวอย่างดัง ไปจ้าจะดาวอยู่
ยังบ่
จ้า
ยังบ่ได้กินข้าวบ่มื้อนี้
จ่ายติดจ่ายเจอ
อืมกินแล้ว
กินแล้ว
เออ มีหยังกินมื้อนี้กินกับหยัง โอ้แซ่บแท้เนาะเบิดแล้วบ่
อืม
อยากนำเด้ <laughs> เบิดแล้วโอ้ยกินน้ำซีดไก่โหพี่น้องกินกับไก่มื้อนี้เนาะ
หมดแล้ว
อืม เออๆๆแล้วก็เว้าหยังจักเบิดอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
อืมแต่ว่าร่างกายเรามัน มันคล้ายๆมันขาด
จ้าหน่อย จ้าด้านได้
นั่นแหละพี่น้องขาดสาร
อืม เอาป้าเอาเอาใส่แมสนะ
อืม
จะมอง
ไปโรงหมอ
อืม
ใส่ส่งน้ำใส่สินน้ำเราก็ได้พี่น้องเอ้ย
อืมป้องกันโอ้ตะตะตะ
โอ้ย
อืม
เออ นั่งลงนั่งลง
อ่า
อย่างเด้อเขาอัดนี่ก่อนเด้อ
อ่า
อ่าแล้วก็ป้าเพิ่นนั่งพิงนี่มันจะง่าย
โอเค
อ้าว
ไปคะแนนบ่ไกลพี่น้องกับอีกอย่างฝนบ่ตกมื้อนี้เนาะ ไปใช่พี่น้องไงเดี๋ยวเดินทางไปนำกัน ไปฮอดแล้ว เงียบโอ้คนหลายเนาะเตียงวางอยู่บ่
มีนั่นนี่ดอกมี
อ้าวฝนก็มาพอดีบาดนี้พี่น้องเอ้ย
มีทางนั่นอยู่ดอก
อืม ไป
ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อ
นั่งลงก่อนเออ
แห้ง
ไป สบายดี วนไปนอนก่อน นอนเตียงเลย
Phe với Facebook với với ấy đi đâu rồi?
Xin chào.
Hả? Pha Phe Phe với Pha Vanh đi đâu?
อืม
Coi à?
ในมาฮอดคลินิกของหมอระบาดนี่พี่น้องมีแต่ทาง แพทย์หมอเพิ่นใส่หวานใส่ยาเนาะ อ่าให้เอื้อยเพิ่น ลงเลย เออ โอ้ยน่าชื่นตาบานเนาะมาบ้านฮอดโรงหมอแล้วเนาะ เออ
อัน อันพี่น้องผู้หนึ่งมาทางพี่
ไปอาลำบุ
บ่ซื้อคนไข้
ชื่อคนไข้
อ่าแม่แม่วิ
แม่วิเนาะ
โดย
เอวิ
จักปีแล้วแม่วิ
เฮาก็ เฮาเฮาก็บ่รู้จักประมาณ สามสิบนี่แหละสามสิบสองนี่
สามสิบสอง
โดย ว่า
อายุนะไป
ข้อยก็ประมาณเช้า นี่แหละประมาณเขาเป็นน้องเขา
สามสิบสองเนาะ
โดยมันสามสิบสอง
อืม
มาแต่บ้านไหน
บ้านสิงจอง
เสียงจองเซโปนนี่เนาะ
แม่ แม่
โดย
สบายดีสาวแพทย์ มาหากันอีกแล้ว <laughs> เออ กดเช็คเบิ่ง
ซ้ำแม่บ่ได้ซอยเหลือบ่
Gọi điện chưa? มันเป็นดนละบอ
ยางบ่ได้ซ้ำ
ยังบ่ได้บ่
เออไว้อันนั้นก็ซอยเหลือนำแน่
เอ อ
เป็นดนละบอ
บ่ ยากันได้ละบ่
ฮะ
อันนี้อันนั้นก็ยางบ่ได้คือกัน
เป็นดนละบอ
เออ
โยยาซอยกันไปเด้ผู้เล็กผู้น้อยนะ
ดนแล้ว
<laughs> ร้อยแหละ
เป็นรอยคือกันเนาะ อืม
มาได้หลายวัน
แต่เป็นนาน
มาแต่บ้านไหนนี่
บ้านแก่งจอง
ฮะ
แก่งจอง
แจ้งจ่อเมืองเมืองนี่บ่
เมืองเซโปน
เป็นได้หลายปีแล้วบ่นี่
แม่นหลายปีแล้ว
หลายปีแล้ว
ฮอดบ่ห้าปี
กลัว
ว่า
กลัวประมาณมาหกปีนี่แหละ
โอ้
ลูกเราก็จัก ปีลูกเรา
Người nhà đó.
ลูกลูกกับผู้หนึ่งก็ ห้าปีแล้วผู้หนึ่งก็ประมาณ สามสี่ปีแล้ว
โอ้ ถือว่าแสดงว่าอายุเรานั้นระดับสามสิบปลายแล้วเนาะ
แม่นนะ
แม่น
ถือว่าได้ลูกฮอดเสียผัวเราได้ยังบ่
ผัวเราเอาเมียใหม่แล้ว
เอ้า
เอ้า
ปะแล้ว
ป้ามือลอยบ่หรือป้าก่อน
ปะผู้เป็นนี่นะ
โอ้
อ้าวแต่เป็นป่า
เออเป็นปะเฮ็ดได้
หมดท้าแห้งทิ่มบัดกลางดงเนาะ
เออ
เขาเชียร์ให้เงินกับเก้าล้าน
เสียเก้าล้าน
เลย
อืม
เสียกับแม่นอยู่ดอกเสียเงินได้เริ่มผู้ขมั่งเด้เงินเก้าล้านเฮ็ดบ่
เออ ผู้เป็น
แม่น
เงินเกาหลานแล้วยัง
เป็น อืม
ได้ถึงเนาะ
ไอ้ตั้ม
โอ้เจ้าของก็
ค่อยละกูนะ
มีพ่อแล้ว
ลูกก็ ลูกก็ยังน้อย
เป็นอยู่เฮือนเอ่อผัวลาวนั่นเป็นนะ
โอ้
นะ
เป็นแต่ยังเป็นผู้ ชาวแต่ผัวลาวแล้วนะ
Gầy là không đau được con bỏ ra xong ấy lại.
เป็นอยู่เฮือนผัวลาวนะ
อืมเราเรา
จะเป็นผู้สาวนะ
เออเป็นผู้ชาวยังมาเป็นเอาเอาเอาลาวน่ะเป็นเลย
เออเอาแล้วจะได้เป็น
เป็นลูก
อัน
ได้ได้ลูกได้ลูก
ได้ได้ลูกแล้ว เป็น
Giờ cắt polyp thì
เออได้ลูก
เงิน
được không?
แล้วเป็น
โดย
สปลิป
Dạ dày à?
ใหญ่
เป็นแล้วก็มาส่งมาส่งมาพี่น้องแล้วบัดนี้เนาะ
เออไปบ่ได้มาส่งให้คอยพื้นให้คอย
แล้วยัง เจ้าสื่อปัญญาผมเนี่ย
เจ้าว่าเป็นน้องชายบ่
สื่อเนาะ
โดยน้องชาย
เป็นอะไร
แต่นั้นนะเอ้ยน้องบางทีมาแล้ว
ๆแล้วแล้วไอ้เงินให้เราใช้ยา
ซื้อคุณยาไหน
เจ้าสื่อ ของบุญญา
บ่ผู้นี้หากัดกัดโปลิป
แม่น
Không được à?
Không được.
Thôi lấy cái, cái huyết áp kia đi.
ที่แม่นแท้คือกัน
Cứ để để theo dõi đúng rồi, theo dõi
พอเลย
ยาเนาะ แล้วก็เฮาฝากไอ้ผู้นี้เนี่ย
โดด
ผู้น้องเราเนี่ยเราเป็นไอได้สองอาทิตย์เลย
ไอ้
กวนผู้เดียวอ่ะ
อ่ากวดคือกัน
ไม่เป็นไอ้
กวดเจ้ากับกวดคือกันไป สบายดี ไอสองอาทิตย์แหละคนนี้
ไหนมันบ้า
ยังยัง
Bệnh nhân bị lâu chưa?
เราเป็นดนระบ
หกปี
สองnăm
Tình trạng
Đợt này là ăn uống thế nào?
เราไปขี่ไปเหี่ยวหรือจะเป็นแล้วไหนผู้ใดอยู่เรา
มีแต่เอื้อยเล่าเลยคนนี้
เราไปขี่ไปเหี่ยวได้เป็นแล้วไหน บอแล้วไทยสะดวกบอหรือว่า
ถ่ายทงเลยชงเลย
พอเราเราถ่ายเป็นน้ำหรือเป็นก้อน
แล้วถ่ายออกปกติบอถ่ายคู่มือหรือว่าแนวไหนหรือว่าบ่ได้ถ่ายหรือว่าแนวไหน
มันถ่ายเลย
บ่ได้ถ่ายเลยจักมือแล้วบ่ได้ถ่าย
หงเลย
ประมาณจากมือ หอนอาทิตย์หนึ่ง เจ็ดมือหามือบ่เราบริเราบริขี่นะ
หกมือเท่านึง
หกมือเท่านึง
เสาไงหมดเลย
แต่ว่าเหี่ยวเหี่ยวตลอดเนาะ
Có được không?
แล้วกินข้าวกินน้ำได้บ่
กินขาวกินชะน้อย
กินบ่ได้
กินซัมนี่
Thôi để uh, xét nghiệm tổng quát xem thế nào đúng không?
เนี่ย
Trước đây nó bị sao xong rồi nó yếu người
แต่แต่ก่อนเราเป็นหยังเราจึงรู้สึกอ่อนแข้งขาอ่อนแห้งนั่นนี่เป็นไรนั่นนี่เป็นไข้
Sốt. Giờ không đi được nữa.
เราไปบ่ได้เลยบ่ย่างบ่ได้เลยบ่
ยังบ่ได้เลย
Nắm bảo nó nắm
กำมือเข้าบอกเรากำมือเข้า บอกเล่าบอกเล่าให้กำให้เบิ่ง กำมือเข้า
บอกเรากำเองนะบอกเรา
ให้เรากำเอง
เราบอกเรา
เออ
เวลาใช้ส่งกันเล่าเนี่ยขอเห็นของเศร้าน่ะเราดึงส่งกันเองเลยดึงส่งเองเลย
เศร้าเดินดึงขึ้น
อืม
Được thì cho nó vào
เจ็บในหัวแข็ง
แบบท่านี้เลยนะ
อันนี้เลย
เฮ็ดท่าได้ก็ไปท่านั้น
เขาดึงลงลงอยู่
ยุ่งอยู่
เออแล้วเราไปจ่องเลยแน่นอน
เออ
แล้วมันแก่ลง
ลงเนาะ
แม่น
เงียบได้ แต่ว่าแบบอย่างเดียวบ่ได้
อืมแม่น
เออไปตัว
อ่ะโอเคพี่น้องมีแต่ฝากให้ซับแพทย์เบิ่งให้เด้อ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  ไปใช่โอเคทำไมลำโบเพิ่นจดประวัติแล้วบ่
โดย
เออเดี๋ยวเพิ่นวางยาจัดยาให้กินเด้อ
โดย
กวดเบิ่งเจ้าตื่มเนาะ
โดย
อ่า
ขอเบอร์โทรศัพท์หน่อย
เอ่อศูนย์สองศูนย์
บ่ เออพอคนไทยมันบ่มีเบอร์โทรศัพท์
โดย เก้าหกหก
เก้าหกหก
สี่ห้า
สี่ห้า
ศูนย์ห้าสอง
ศูนย์ห้าสองเนาะชื่ออะไรก่อน
บาบุญ
บ่าวบุญบ่
เด้อ
เออ
โอเค มีหยังโทรหากันเนาะ
ขอบใจ โดยโดย
เด้อเด้อ อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะก็มีแต่มาฮอดมือแพทย์มือหมอแหละให้ทั้งแพทย์ทั้งหมอเพิ่นเช็คเบิ่งเนาะ อ่าตรวจเบิ่งสุขภาพร่างกายทั้งเอื้อยและน้องพี่น้องว่าออกมาเป็นจังใดเดี๋ยววันสิรายงาน ให้พี่ให้น้องทำไปชมอีกพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าที่พี่น้องเด้อคลิปนี้ สบายดีกันเบิดสุขสุขคนเนาะขอบุญคุณขอขอบใจเนาะทางแม่สวรรค์ไปหลายๆเด้อเนาะ อ่า พอแล้วโบซึ่งระบาดพี่น้องกันเนาะเป็นจังได
โดย
ดีใจว่าสิได้มากวดแล้วเนาะให้แพทย์ให้หมอเพิ่นวางยาให้เด้อ
ดีใจแล้ว โดย
เออๆเออ ทางแม่ทวัลรัตน์เพิ่นเด้อแม่ทวัลรัตน์เพิ่นอยู่ทางต่างประเทศซอยจะมาเด้อ
โดย โดย
เออๆๆอ่า เอาเดี๋ยวรอติดตามเบิ่งเนาะ
โดย
เดี๋ยวจังให้ทางบาลำบูเพิ่นขอเบิ่งคนเพิ่นนำหลังก็ได้พี่น้องเนาะไปสำหรับคลิปนี้ไปก่อนพี่น้องสบายดีเด้อบ่เด้อสบายดี
สบายดี
สบายดีเอ้ยชื่อยังไงก่อนเนี่ย
ปากงอง
ฮะ
ปากงอง
ปางงอง
โดย
<laughs> ผู้เมียนขี่เมียนเงียพี่น้องเลยเนาะไปโอเคสบายดีบัดสุขสุขคนอยู่ดีมีแห้งพี่น้องเลยเนาะ